เชื่อกรรมการครับเอาเสียงข้างน้อย7,000ครับ ปกตินี่ต้องหัวหน้าค่ายมารับเนี่ยเป็นอย่างเอื้อยเล็กน้อยมารับค่าตัวเนาะนี่เนาะ หัวหน้าค่ายไปไหนไปเอาหัวหน้าค่ายมาหำ เอาหัวหน้าค่ายมารับค่าตัวเร็ว เดี๋ยวครูแกนมาจ่ายค่าตัวนักมวยหน่อยเร็ว โอ้พระรับเงินมาได้พระเพิ่นบ่ให้รับเงิน ให้รับแต่ซ่อง ลูกศิษย์พระอาจารย์เสมียน เดี๋ยวรอครูแก่นครับคู่นี้ มติอยู่ที่กรรมการอาจารย์ ชัยวันสมศรีให้3 ยกนะครับ มุมแดงนี้ก็ถือว่าเป็น เจ้าของฉายาสายจ่อครับนี่ฤทธิ์นิล ศิษย์ก้องวารีครับจาก ไพรบึงครับนี่ซ้อมอยู่กับค่ายศิษย์รองชา วันนี้มีทีมงานของซุปเปอร์บัสครับทีมงาน คุณนายพนมไพรพาณิชย์ครับส่วนมุมน้ำเงินครับ นี่ทางด้านของธนูเพชรแพทย์อรรถชัยจาก ตาคงอำเภอสังขสุรินทร์นะครับอยู่กับ ท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยอยู่กับทีมงานแพทย์อรรถชัยครับ วันนี้ถูกคู่เลยครับไปกลับที่ 7,000 ครับ
มาจำนะบาท เอา300เลยบ่คาโต้ นายกแรกบ่ เอา300ก็พอ บ่แม่น อยู่แรก เอาแรก มาจำ200เป็น4เอาถือไว้ก่อน เอาหลายพนัน นี่กำการข่อยพาไป
โอ้โมนี่คู่กันคือใจค่าโตดีแท้โมนี่แม่จัดอีกเด้อ
ไปฟังกติกาก่อน
คู่นี้ก็ถือว่า ดูครับคู่นี้ครับ ให้จับตาดูแข้งซ้ายของไอ้เจ้าฤทธิ์นินนะครับ เป็นประเภทซ้ายธรรมชาติ อีกคู่หนึ่งครับ คู่ปิดท้ายให้มารับค่าตัวก่อนครับให้มารับค่าตัวก่อนครับ เพชรซาปาต้ากับลำน้ำมูลเล็กมารับค่าตัวก่อนครับ ให้มารับค่าตัวกับครูแก่นด่วนเลยครับ โอ้ขนาดว่าท่านชกได้นี่ ยกแรกครับ ยกแรกครับโอ้ยศอกครับ โอ้นิดนินครับ ลงตัวที่ 7,000 ครับ เอา ดูครับ ยกสองครับ ขอบคุณผู้จัดการโรงรับจำนำศรีสะเกษด้วยนะครับ ยกสอง แดงฤทธิ์นิลครับน้ำเงินเอาน้ำเงินครับโอ้ ธนูเพชรนะครับทางฝั่งน้ำเงินเลยครับ เอาดูครับมาดูครับซ้ายครับนี่เลยครับฉายาซ้ายจ่อครับโอ้โห โอ้โห อ้าวธนูเพชร ดูครับโอ้ซ้ายไม่ต้องนับแล้วครับ เกินโหลครับ นี่ทีมงานเจ้าซุปเปอร์บัสสิทธิ์ลองชาครับ แดงน้ำเงินนี่ทีมงานแพทย์อัจชัยครับผู้ใหญ่ธวัชชัยครับ ยกสองครับ นี่ครับซ้ายมาอีกแล้ว เอาคืนด้วยขวาครับ ธนูเพชร ดูครับซ้ายกับขวาซ้ายกับขวาครับเอาขวาขวาขวา โอ้ยธนูเพชรครับ จังหวะเอา หมดยกที่สองครับเหลือยกเดียวครับ ครับคนชนะรับไปแล้วครับ ยกสุดท้ายพัน คู่ต่อไปปิดท้ายครับ มวยเล็กๆครับ เดี๋ยวอาจารย์แก่นครับแป๊บหนึ่งครับอาจารย์แก่นครับนักมวยรถสตาร์ทรอแล้วครับ ยกสุดท้ายครับ อ้าวฤทธิ์นิล ศิษย์ก้องวารีครับแดงน้ำเงินธนูเพชรศิษย์ แพทย์อรรถชัยครับ ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ คู่สุดท้าย คู่สุดท้ายเตรียมเลยนะครับ วันนี้น้องๆนักมวยก็จำชื่อให้ดีครับครูแก่นครับ อาจารย์ทองปัญญาโนนสูงครับคุณแม่สังเวียน โนนสูงอายายคำ นี่ทำบุญครับ กฐินให้กับคุณพ่อบัวพันธ์ใยคำนะครับ หมดยก สุดท้ายครับ
นักมวยใจถึงไม่ใช่ว่าจะกลัวเจ็บ กลัวเจ็บกลัวเจ็บจะทำอะไรได้เดินอัด
มุมน้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนรับค่าตัวเลยครับรับค่าตัว